อมนะโมมหาจินดามณี ข้าพระพุทธเจ้า ได้นำชื่อน้อมเข้าถวาย ในองค์พระป่า จุดเทียนบูชาสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมราศี ต่อหน้ากองพระป่าพระมารดาพญายักษ์ ขอทวยเทพพยดา อันมีพระนาง พันธุรัตน์จินดามณี พระนามแฝงพระนางเกามารีจอมเทวี จงเสด็จมาเพื่ออวยพร และรับรายชื่อ ณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการจะทอดพระป่า พระนางพันธุรัตน์จินดามณี ที่เขานางพันธุรัตน์ จังหวัดพัทลุง ขอชัยมงคลจงบังเกิดมี ณการครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะเรียงพระนามเอ่ยพระนามถวาย เป็นการสดุดีขอให้เทพพยดาทุกราศีและพระองค์จงรับ และอนุโมทนาประทานพรอันประเสริฐลงมาดังต่อไปนี้